เขามีอะไรบ้าง
เหมือนให้สู้ครับของพี่แข้งเลย
สินค้าพื้นเมือง มันเต็มลูกพี่ เสื้อผ้าของฝาก มีส้มตำ ตรงนี้มีส้มตำด้วย ทางออกอยู่ทางนี้ อ๋อ เดินรถทางเดียว จริงๆลงตรงนี้ก็ได้ แต่เขาไม่ให้ลงเขาให้ไปทางนั้น เดินรถทางเดียว ร้านป้าหว่าหมูกระทะ
กินหมูกระทะไหมเรา
ก๋วยเตี๋ยวอยู่นาน ข้าวซอยอยู่นาน
โอ้ นู่น ตรงนู้นทำไมงามแท้ เขาให้เดิน อ้อมอย่างเดียว
นี่ค่ะ สัญลักษณ์ของเขาคือส่วนมากก็จะเป็นสีแดงเนาะ ตรงนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวหมู มีกาแฟสดด้วย มีอ่างน้ำ มีที่พักรอบๆ มีร้านอาหาร เป็นเต็นท์ก็มีนะคะนี่ ที่พัก
แคมปิ้ง ป่าสน
ว่าง นะคะ ที่พัก ตรงนี้หมูกระทะ หมูกระทะริมน้ำ ร้านขายของฝาก
เขาทำในสวนโรงแรม
กาแฟสด เรือนพัก ในหมอกวิว นี่นะคะ เบอร์ หมายเลขติดต่อ ไหนล่ะป้าย เรือนพัก ในหมอกวิว หมายเลขโทร 0858307388 0800997339 ทางนู้นก็มีนะคะที่พักนู้น แต่ก็จะ ไกลจาก ตรงนี้สักหน่อย ไกลจากอ่างน้ำสักหน่อยนะคะ
มาแค่วิวเดินชมวิวเฉยๆไม่ได้กินกันหรอก น้ำตก
โครงการถนนในหมู่บ้าน บ้านรักไทย จะเดินดูทางนู้นนะคะ ดูนะคะ สวยมาก เขาบอกว่าเหมือนอะไรนะ สวิตเซอร์แลนด์ เหมือนสวิตเซอร์แลนด์ ตรงนี้ร้านอาหารตามสั่งจีโน่ ตรงนั้นน่าจะเป็นโรงแรมที่พักนะคะ เมื่อกี้ผ่านมาตรงข้างล่างก็จะเป็นพวก ร้านขายของฝากนะคะ อ๋อมันมีชื่ออยู่นะ
นั่น
มีชื่ออยู่
ห้องพักแบบนั้นนะแบบดั้งเดิม
สวยมาก สวยมาก ที่พักเราจะอยู่ตรงนั้น ลุงหวังเกสต์เฮาส์ ข้างบนนั้นที่พัก อะไรเนาะไม่เห็นชื่อ
นี่ไงจีโน่นะ
มันจีโน่เหรอ
ก็คงน่าจะเป็นพวกเดียวกันแหละ
ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะคะ แต่ มันเป็นร้าน หมูกระทะ ร้านอาหารตามสั่งตรงนี้นะคะ ข้างบนเห็นมีที่พักด้วย
เดินไป
ไป ชาสา ชาสารักไทยรีสอร์ท ข้างหน้าสวยๆนั่น ชาสารักไทยรีสอร์ท ตรงนู้นเป็นนงนุชรีสอร์ท ไม่รู้ว่า เขาจอง ผ่านแอปหรือเปล่านะคะ แต่ว่าเมื่อคืนเราดู เต็มหมด